ความจริงเบื้องหลังภาพวาดของเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี ความช่วยเหลือที่มากเกินไปหรือการเตือนที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม เด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีวาดภาพที่เปิดเผยความลับในเรื่องการทำร้ายในครอบครัวครูที่สังเกตเห็นภาพถึงกับตกใจและรีบแจ้งตำรวจ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่ง่ายดั่งที่คิด ในปี สองพันสิบเก้า ที่เมืองมาเบยาสเปนเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีได้วาดภาพตัวการ์ตูนผอมแห้งมีรอยแผลทั่วตัวและคำว่า โวลอรี แปลว่า บินไป ซ้ำๆหลายครั้งในสมุดเรียนครูที่สังเกตเห็นภาพตกใจและรู้สึกว่านี่อาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติจึงรีบแจ้งตำรวจ และนี่คือสิ่งที่พบเห็น เด็กหญิงนั้นกลายเป็นผู้รับการคุ้มครองจากหน่วยงานคุ้มครองเด็กหลังจากพบว่าเธอถูกแม่ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจมาเป็นเวลานานจนเธอต้องการหลุดพ้นจากความเจ็บปวดและคิดจะสิ้นชีวิต แต่ทำไมภาพวาดนี้ถึงสำคัญ นักจิตวิทยากล่าวว่า ภาพวาดนั้นคือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีคำพูด ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากจิตใจที่บอบช้ำ สัญญาณเตือนที่ผู้ปกครองควรระวัง การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรม หากลูกเริ่มเก็บตัวหรือหวาดกลัวบางสิ่งบางอย่างอย่าละเว้นว่าเป็นนิสัยของเด็กอาจเป็นสัญญาณของความไม่ปลอดภัย ภาพวาดเป็นภาษาของจิตใจ ภาพที่มีความรุนแรงความมืดหรือความกลัวอาจสะท้อนถึงความรู้สึกของเด็กอย่าละเว้นว่าเป็นเพียงภาพวาดที่ไม่มีความหมาย เปิดพื้นที่ให้การสื่อสาร ให้เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่พร้อมฟังและเข้าใจถามเด็กอย่างอ่อนโยนเกี่ยวกับภาพวาดเพื่อให้เด็กกล้าเปิดใจ การกระทำทันที หากสงสัยว่ามีการทำร้ายเช่นการทำร้ายทางกายหรือทางจิตใจอย่าละเว้นติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที ฟังด้วยหัวใจ เด็กบางคนอาจไม่ร้องไห้แต่ความเงียบก็อาจเป็นสัญญาณของความทุกข์ที่ลึกซึ้ง แต่ทำไมภาพวาดนี้กลายเป็นเรื่องข่าว ความรุนแรงต่อเด็กไม่ได้ปรากฏเพียงแค่ทางร่างกายมันอาจเป็น นรกในบ้าน ที่เด็กต้องเฝ้าคอยและขอความช่วยเหลือการสังเกตเห็นเล็กน้อยและการรับฟังอย่างจริงใจจากผู้ใหญ่อาจช่วยชีวิตเด็กได้จริง แต่ทำไมต้องรีบแจ้งตำรวจ ถ้าครูไม่รีบแจ้งอาจทำให้เด็กหญิงนั้นเสียชีวิตหรือเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นความรักของผู้ใหญ่และการสังเกตเห็นสัญญาณเล็กน้อยอาจช่วยเด็กหลุดพ้นจากความทุกข์ คุณคิดว่าครูและผู้ปกครองทำตามที่ควรหรือไม่ การรับฟังและสังเกตเห็นเด็กอาจเป็นเรื่องง่ายแต่การกระทำในเวลาที่เหมาะสมอาจเป็นเรื่องยากคุณคิดว่าผู้ใหญ่ควรรับผิดชอบเพิ่มเติมหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง